สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ ต่อยอดจากครั้งที่แล้วในเรื่องของอาหารดีมีประโยชน์ แล้วก็อาหารหลักห้าหมู่ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปรู้จักวิธีการปรุงอาหารกันค่ะ และจะพาไปรู้จักเกี่ยวกับวิธีการทำอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการทอด ต้ม นึ่ง และย่าง รับรองว่าเด็กๆดูจบ เด็กๆต้องหิวแน่ๆเลย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ
วิธีการทำอาหาร เด็กๆรู้ไหมคะ ว่ามีวิธีการทำอาหารมากมายเลย ซึ่งวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จัก สี่ วิธีการ อย่างแรก การทอด การทอดเป็นการใช้น้ำมันหรือไขมันปริมาณเล็กน้อย เพื่อไม่ให้อาหารติดภาชนะทอด กระทะที่ใช้จะเป็นกระทะก้นตื้น ระหว่างการทอดอาจจะมีการกลับด้านเพื่อให้อาหารสุกทั่วถึง อย่างเช่น ไก่ทอด ไข่ทอด เป็นต้นค่ะ การย่าง เป็นวิธีการทำให้อาหารสุกอีกรูปแบบหนึ่ง โดยการให้อาหารสัมผัสกับความร้อน จากเปลวไฟโดยตรง มักใช้กับเนื้อสัตว์ เช่น เนื้อหมู หรือเนื้อไก่ หรือว่าอาหารทะเลต่างๆ เช่น ไก่ย่าง หมูย่าง หรือปลาหมึกย่าง การต้ม การต้มหมายถึงการนำอาหารที่ต้องการจะต้มไปใส่ในหม้อ พร้อมกับน้ำ ตั้งไฟให้เดือดจนกว่าจะสุก ใช้เวลาตามชนิดของอาหารนั้นๆ อย่างเช่น การต้มไข่ การต้มผัก การต้มเนื้อสัตว์ต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นต้มจืดที่นักเรียนเคยกิน นั่นก็คือการต้มนั่นเองค่ะ การนึ่ง การนึ่งคือวิธีการทำอาหารให้สุก ด้วยการใช้ความร้อนจากไอน้ำร้อน ที่ได้จากการต้มเดือด ความร้อนจากไอน้ำจะถูกถ่ายเทไปยังผิวหน้าของอาหาร ด้วยการพาความร้อนเข้าสู่ในชิ้นอาหารนั่นเองค่ะเด็กๆ เช่น ปลานึ่ง ผักนึ่ง อาหารทะเลนึ่ง ลูกชิ้นนึ่ง ขนมจีบ ซาลาเปา เป็นต้นค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ คุณครูจะพาเด็กๆไปทำอาหารด้วยกัน เด็กๆอยากลองทำไหมคะ ถ้าอยากลองทำ อันดับแรกเด็กๆต้องล้างมือให้สะอาด และใส่ผ้ากันเปื้อน เพื่อป้องกันการเปรอะเปื้อนจากการทำอาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆได้ทำทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน อาหารคาวหมายถึงอาหารที่ประกอบไปด้วยห้ารสชาติ นั่นก็คือ เค็ม หวาน เปรี้ยว และเผ็ด ซึ่งปกติแล้วอาหารคาวที่รับประทานกันโดยทั่วไป จะแบ่งตามลักษณะวิธีการปรุง อย่างเช่น แกง ผัด ยำ ทอด เผา หรือว่าย่าง ที่มีน้ำจิ้มเป็นเครื่องเคียงนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่อาหารหวาน อาหารหวานของไทยมีทั้งชนิดน้ำและแบบแห้ง ส่วนมากจะปรุงด้วยกะทิ น้ำตาล และแป้งเป็นหลักค่ะ เช่น กล้วยบวชชี ขนมเปียกปูน ขนมใส่ไส้ หรือขนมสอดไส้ เป็นต้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ นำกุ้งสดมาดึงส่วนหัวออกค่ะ แล้วค่อยๆปอกเปลือกส่วนตัวออก ปลอกออกให้หมดเลยนะคะ เหลือไว้แค่หางให้พอสวยงามค่ะ จากนั้นใช้มีดผ่าหลังกุ้ง นำเส้นสีดำออกค่ะ เสร็จแล้วล้างกุ้งด้วยน้ำสะอาด แล้วนำไปพักไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นมาเตรียมกระเทียมกันค่ะ นำกระเทียมที่ปอกเปลือกแล้วมาทุบนิดหน่อยค่ะ ทุบให้หมดเลยนะ หลังจากทุบแล้วสับกระเทียมให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วนำมะเขือเทศมาผ่ากลาง และหั่นเป็นซี่ๆค่ะ เมื่อหั่นเรียบร้อยแล้ว นำมาคว้านเอาเนื้อมะเขือเทศด้านในออกค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องใช้มีดที่คมนิดนึงนะคะ เวลาหั่นมะเขือเทศจะได้สวยงาม และไม่ทำให้เนื้อมะเขือเทศเละไม่น่าทานค่ะ ขั้นตอนการทำข้าวผัดกุ้ง ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไป ผัดกระเทียมไปมาให้เกิดกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้สังเกตให้กุ้งกลายเป็นสีส้มนิดหน่อย ก็แบ่งกุ้งไปอยู่อีกฝั่งของกระทะได้เลยค่ะ จากนั้นตอกไข่ลงไปเลยค่ะ สูตรเดียนใช้ไข่สี่ฟองนะคะ โอ้ยฉ่ำมาก เมื่อใส่เสร็จแล้วคนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เทข้าวสวยลงไปในกระทะค่ะ จากนั้นใส่ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำปลา และพริกไทยค่ะ เสร็จแล้วผัดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ผัดให้ทั่วๆเลยนะ จะได้อร่อยกลมกล่อมทั่วถึงกันค่ะ โอ้ยหอมมากเวอร์ จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วผัดส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วใส่ต้นหอมลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวผัดกุ้ง กุ้งเด้งๆผัดกับข้าวเม็ดสวยรสชาติกลมกล่อม หอมมากเวอร์ ทานคู่กับแตงกวากรุบกรับเข้ากันเข้ากัน ทำตามได้เลยนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วมาลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำกล้วยน้ำว้ามาหั่นส่วนขั้วออกให้ครบทุกลูกเลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำมาหั่นส่วนหัวและส่วนท้ายออกค่ะ จากนั้นหั่นครึ่งกล้วยน้ำว้าของเราได้เลย หั่นครึ่งให้ครบทุกลูกเลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าตามลงไป รอจนน้ำเดือดได้ที่ ค่อยๆใส่กล้วยน้ำว้าของเราตามลงไปเลยค่ะ จากนั้นคนให้กล้วยน้ำว้าของเราเนี้ยโดนความร้อนจนทั่วกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้แหละก็จะทำให้กล้วยของเราเนี่ยไม่ฝาดเวลานำไปต้มรวมกับน้ำกะทินั่นเองค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะจนใกล้สุกดี จากนั้นปิดแก๊สยกลงนำไปพักไว้ให้เย็นค่ะ และนำมาหั่นครึ่งแนวยาวและปอกเปลือกกล้วยน้ำว้าของเราออกได้เลย ทำขั้นตอนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนครบทุกชิ้นได้เลยนะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งหม้อเทหัวกะทิลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ เมื่อใส่ส่วนผสมลงไปครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลทรายของเราเนี่ยละลายดีได้เลยล่ะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว ใส่กล้วยน้ำว้าที่เตรียมไว้ลงไป เทตามลงไปด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนค่ะ จากนั้นแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลย โอ้โห สีนวลสวยมากเลยล่ะ เมื่อคนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว ปิดแก๊ส ยกลงเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักกล้วยบวชชีของเราให้เต็มถ้วยได้เลย จากนั้นตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน วางลงไปได้ตามใจชอบเลยค่ะ เพิ่มความอร่อยไปได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูกล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ น่ารับประทานกันเลยใช่ไหมคะ อ่า ก่อนที่เราจะรับประทานอาหาร เด็กๆควรจะรู้ข้อบัญญัติทั้งสามประการ นั่นก็คือ กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ นั่นหมายความว่า กินร้อนคือการกินให้อาหารที่มีความร้อน ใช้ช้อนกลางทุกครั้งเมื่อกินอาหารร่วมกัน และล้างมือทุกครั้งจากการกินอาหารเรียบร้อยแล้ว ถ้าเด็กๆทำตามข้อบัญญัติสามประการนี้ได้ จะทำให้เด็กๆห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าเจ้าโควิด สิบเก้า ได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญด้วยความรักและห่วงใย เด็กๆอย่าลืมใส่แมสทุกครั้ง ก่อนออกจากบ้าน และที่สำคัญอย่าลืมล้างมือบ่อยๆ อาจจะใช้การล้างเจลแอลกอฮอล์ หรือว่าถ้าจะแน่ใจที่สุดต้องใช้สบู่และน้ำล้างเพื่อทำความสะอาดค่ะ คำศัพท์น่ารู้ Fry F R Y fry ทอด Grill G R I L L grill ย่าง Boil B O I L boil ต้ม Steam S T E A M steam นึ่ง เมื่อเด็กๆเรียนรู้จากคลิปวิดีโอแล้ว ให้เด็กๆนำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้มาทำให้เรียบร้อยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ